นะครับนักเรียนสำหรับ อี พี นี้เราจะมาเรียนหัวข้อที่ สองจุดสอง นะครับเป็นการวัดค่าความต้านทานไฟฟ้าด้วยมัลติมิเตอร์ ก็คือค่า ความต้านทานนะครับค่าโอห์มนะครับ เรามาดูว่ามันมีวิธีการ วัดและอ่านค่าอย่างไรนะครับ เรามาดูย่านการวัดของมัลติมิเตอร์ วัดค่าความต้านทานก่อนว่าเราจะใช้มัลติมิเตอร์ย่านวัดตรงไหนนะครับ ให้เราดูตรงสีแดงนะครับ ตรงนี้จะใช้วัดค่าความต้านทานนะครับย่านวัดมันจะเป็นคูณหนึ่งคูณสิบคูณร้อยคูณ หนึ่งเค แล้วก็คูณ สิบเค ตามลำดับนะครับ เราใช้แค่นี้นะครับเราจะไม่ใช้ย่านวัดอื่นในการวัดค่าความต้านทานนะครับ เรามาดูสเกลของการอ่านค่าความต้านทานนะครับวัดค่าโอห์มเราจะใช้สเกลด้านบนสุดเลยนะครับสีฟ้านะครับ จะมีค่าต่ำสุดคือศูนย์และสูงสุด ฝั่งนี้นะครับเป็น infinity นะอันนี้คือด้านของหน่วยของโอห์มนะครับ มีหน่วยเป็นโอห์มอ่ะเรามาดูสเกลแต่ละช่วงเขาก็จะมีค่าของสเกลแต่ละช่วงที่แตกต่างกันนะครับ เรามาดูที่เริ่มที่ศูนย์จนถึงเลขสองนะครับเขาจะมีค่าทางสเกลขีดละ ศูนย์จุดสอง ให้เรานับเพิ่มไปทีละ ศูนย์จุดสอง เป็น ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด หนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด สอง นะครับเป็นต้น ต่อมานะครับตั้งแต่เลขสองไปจนถึงเลขสิบนะครับเขาจะมีขีดละ ศูนย์จุดห้า โอห์มให้เรานับเพิ่มไปทีละ ศูนย์จุดห้า เช่น สอง สองจุดห้า สาม สามจุดห้า สี่ สี่จุดห้า มาจนถึง ห้า แล้วก็ไปจนถึง สิบ เพิ่มทีละ ศูนย์จุดห้า พอช่วงที่ สิบ ถึง ยี่สิบ จะมีค่าทางสเกลขีดละ หนึ่ง โอห์มให้เรานับเพิ่มไปทีละ หนึ่ง ก็คือ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ไปจนถึง ยี่สิบ โอห์มนะครับ พอช่วง ยี่สิบ ถึง ห้าสิบ จะมีค่าทางสเกลเท่ากับขีดละ สอง ให้เรานับเพิ่มไปทีละ สอง โอห์มนะ เป็น ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ นับไปเรื่อยๆ เพิ่มทีละ สอง ไปจนถึง ห้าสิบ ช่วง ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย จะมีขีด ค่าทางโอห์มเนี่ยอยู่เท่ากับห้าโอห์มนะครับเช่นห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบนับไปอย่างนี้ทีละห้านะครับไปจนถึงหนึ่งร้อยหลังหนึ่งร้อยถึงสองร้อยก็จะมีขีดละยี่สิบนะครับก็เป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็สองร้อยพอหลังจากนั้นก็จะเป็นสองร้อยถึงห้าร้อยเนี่ยก็จะเพิ่มทีละห้าสิบโอห์ม นะครับแล้วก็ เพิ่มทีละร้อยโอห์มเพิ่มไปทีละ หนึ่ง เค นะครับพอช่วงหลังๆเนี่ยมันเริ่มจะมีความหยาบแล้วนะครับการตั้งย่านวัดเนี่ยเราควรจะให้อ่านอยู่ตั้งแต่ศูนย์มาจนถึงหนึ่งร้อยนะครับเพราะมันจะอ่านค่าได้อย่างง่ายนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือการอ่านค่าค่าความต้านทานวัดค่าโอห์มนะครับก็จะอ่านสเกลตามนี้นะครับ ดูวิธีการวัดค่านะครับ เราใช้มัลติมิเตอร์ในการวัดรูปนี้คือรูปของค่าความต้านทานนะครับ นะเราใช้เข็มสีแดงกับเข็มสีดำที่เราต่อมาจากจุดนี้นะครับกับจุดนี้วัดค่าความต้านทานคร่อมไปที่ตัวต้านทานนี้เลยนะครับแล้วเราก็อ่านสเกลสีฟ้าด้านบนนี้นะครับ นะเราก็ตั้งย่านวัดมาอยู่ที่ช่วงนี้นะครับคูณหนึ่งถึงคูณ สิบ เค เข็มชี้ที่ตำแหน่งไหนให้อ่านแล้วก็คูณด้วยย่านวัดที่เราตั้งนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการอ่านค่านะครับ อ่ะเรามาดูตัวอย่างอันแรกนี้นะครับ ในกรณีที่เราปรับย่านวัดนะครับมาที่คูณหนึ่งตรงนี้แล้วนะครับ แล้วเข็มชี้ที่ตำแหน่งนี้นะครับชี้ตรงเลขห้า เราอ่านได้เท่ากับห้าโอห์มนะครับแล้วเราก็เอามาคูณกับตำแหน่งย่านวัดที่เราตั้งไว้คือคูณหนึ่ง ห้าคูณหนึ่ง ก็มีค่าเท่ากับห้าเพราะฉะนั้นค่าที่อ่านได้ตรงตรงนี้ก็คือจะมีค่าเท่ากับห้าโอห์มนะครับ ต่อมานะครับ เราปรับย่านวัดมาที่คูณสิบโอห์มเข็มชี้ที่ห้าโอห์ม นะครับแต่เราจะอ่านห้าโอห์มไม่ได้นะครับเพราะว่าย่านวัดตั้งไว้ที่คูณสิบนะเราต้องเอาห้าคูณกับสิบกลายเป็นห้าร้อยโอห์มถึงจะถูกต้อง ต่อมานะครับเราปรับย่านวัดไปที่คูณร้อยตรงนี้นะครับ เข็มตามสีแดงเลยชี้มาที่ตำแหน่งห้าสิบโอห์ม นะครับเราก็เอาห้าสิบมาคูณกับหนึ่งร้อยจะได้เท่ากับ ห้าพัน ใช่ไหมครับ เพราะนั้น เราจะตอบ ห้าพัน โอห์มก็ได้ แต่เราจะเปลี่ยนหน่วยนะครับให้เป็นกิโลโอห์มกิโลโอห์มนี่มีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน นะครับนะเพราะนั้นข้อนี้ตอบได้ทั้ง ห้าพัน โอห์มและ ห้า กิโลโอห์มนะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับ ปรับย่านวัดไปที่คูณ หนึ่ง เค ก็คือคูณกับ หนึ่งพัน นะครับเรียน คูณมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน K มีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน นะครับ เข็มชี้ที่ตำแหน่ง อ่าอ่านี่ครับ ช่วงนี้จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง เป็นเป็นขีดที่ หก นะครับ เลย หนึ่ง มา หนึ่ง ขีดนะครับ ก็เป็น หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่ง เค ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดสอง เค นะครับ ต่อมาตักปรับย่านวัดไปที่คูณ สิบ เค นะครับ แล้วเข็มชี้ที่ตำแหน่ง สอง ประมาณ สอง กับ สาม ตรงนี้นะครับ มันจะตรงขีดตำแหน่งนี้ก็จะมีขีดละ ศูนย์จุดห้า นั้นอ่านได้เท่ากับ สองจุดห้า นะครับ อ่านได้ สองจุดห้า เอา สองจุดห้า มาคูณกับ สิบ เค นะครับ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้า เค นะครับ ต่อมาปรับย่านวัดมาที่ สิบ เค นะครับ เข็มชี้ไปที่ตำแหน่งนี้นะครับ อ่านได้เท่าไหร่ช่วงนี้ขีดละ ศูนย์จุดห้า นะครับ อ่า ก็จะได้เท่ากับ แปด นะครับ ได้เท่ากับ แปด โอห์ม เอา แปด โอห์ม มาคูณกับ สิบ เค ก็จะได้เท่ากับ แปดสิบ กิโลโอห์ม ถึงจะถูกต้องนะครับ ข้อนี้นะครับ ตั้งย่านวัดมาที่คูณ หนึ่ง เค ไอ้คูณหนึ่งนะครับ คูณหนึ่งเฉยๆ เข็มมาชี้ที่ตำแหน่ง ระหว่าง ห้า กับ สิบ ก็คือขีดละ ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็จะเป็น หก เจ็ด แปด อ่า อ่านได้ แปด โอห์ม เอา แปด โอห์ม มาคูณกับ หนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ แปด โอห์ม เท่าเดิมนะครับ จากที่ผ่านมาเราได้ฝึกการอ่านค่าด้วยมัลติมิเตอร์แบบอนาล็อก วัดค่าความต้านทานที่เป็น ค่าโอห์มนะครับ เรามาดูวิธีอีกใช้เครื่องวัดแบบอีกชนิดหนึ่งก็คือเครื่องวัด แบบมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลวัดค่าความต้านทานนะครับ วิธีการเราก็ต้องปรับย่านวัดนะครับ ไปที่เลขหนึ่งตรงจุดนี้ให้เข็มให้ตำแหน่งของ ย่านวัดมาชี้ที่ตำแหน่งโอห์มให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ต่อสายวัดจากจุด สีแดงนะครับ V โอห์มนะครับ แล้วก็จุดสีดำคอมนะครับ ต่อสายวัดมาคอมวัดกับค่าความต้านทานตัวนี้นะครับ พอเรา วัดแล้วค่าก็จะแสดงผลออกมา ตรงดิหน้า display ตรงนี้นะครับ สมมุติวัดค่าได้เท่ากับ แปดสิบแปด นะครับ เราก็จะรู้ว่าตอนนี้มีหน่วยเป็น แปดสิบแปด โอห์ม จอก็แสดงภาพออกมาเป็น ค่าที่วัดได้เลย แล้วเราก็เอานำค่าตรงจุดนี้แหละเอาไปใช้งานได้ อันนี้ก็เป็นวิธีการวัดค่าความต้านทานด้วยมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราติดตามใน อี พี ต่อๆไปครับ สวัสดีครับ